ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ฝ่าวิถีเซียนยุทธบทที่ 51 ศิลาจัดอันดับ เมื่อกลับถึงที่พักหลินหมิงมองกองวัสดุที่วางสลักระเกะอยู่ในห้อง หัวใจของเขาพลันเปี่ยมด้วยความคาดหวังและตื่นเต้น วัสดุเหล่านี้ต่อให้เป็นเจ้าอัคระในอาณาจักรเทียนอวินมาเห็นก็คงรู้สึกมือสั่นพร่า พวกเขาต้องระมัดระวังอย่างยิ่งยวดในการหยิบจับวัสดุหายากเหล่านี้มิกล้าปล่อยให้สิ้นเปลืองไปแม้เพียงเศษเสี้ยวสำหรับพวกเขานั้นอัคระที่ใช้วัสดุเพียงไม่กี่ชิ้นก็นับว่าเลิศภพและซับซ้อนยิ่งแล้ว ทว่าหลินหมิงกลับต้องการสร้างอัคระสลักโอ๊ตซึ่งจำเป็นต้องใช้วัสดุทั้งหมดนี้รวมกันแม้แต่หลินหมิงในยามนี้ก็มิอาจการันตีได้เต็ม10ส่วนว่าจะประสบความสำเร็จ หากข้าสามารถสลักอัคระเยียวยาจิตวิญญาณขั้นต้นลงบนโอ๊ตไขกระดูกมังกรทองและโอ๊ตงูทองชาติได้สำเร็จพลังวรยุทธ์ของข้าต้องก้าวกระโดดอย่างแน่นอนโอ๊ตทั้งสองเดิมทีก็เป็นยาชั้นยอดอยู่แล้ว เมื่อผนวกกับอานุภาพของอัคระสลักโอ๊ตและการฝึกปรืออย่างหนักในขอบเขตฝึกกายขั้นที่2เขาอาจจะสามารถทะลวงเข้าสู่ขอบเขตฝึกกายขั้นที่3ได้ในเร็ววัน ยิ่งไปกว่านั้นหากเขาสามารถสร้างอัคระสลักโอ๊ตได้สำเร็จทักษะอัคระของเขาก็จะรุดหน้าไปอีกขั้นเข้าใกล้ความจริงที่จะสร้างอัคระสลักร่างเพื่อเพิ่มความเร็วและอานุภาพในการต่อสู้ขึ้นไปอีก แม้หลินหมิงจะตื่นเต้นกับภาพลักษณ์อันรุ่งโรจน์เบื้องหน้า ทว่าเขารู้ดีว่าการจะทำให้เป็นจริงนั้นยากเย็นแสนเข็ญเขาต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจมากกว่าเดิมถึง2เท่าแม้จะหลอมรวมกับความทรงจำเศษเสี้ยววิญญาณมาแล้วแต่เขายังต้องหมั่นฝึกฝนการประสานกันระหว่างร่างกายและจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง เพื่อประหยัดวัสดุหลินหมิงจึงใช้วิธีดั้งเดิมที่เขาทำมาตั้งแต่ต้นนั่นคือการฝึกใช้เพียงพลังธาตุแท้โดยไม่ใช้วัสดุจริง ในการฝึกปรือทักษะเช่นนี้ชัยชนะอยู่ที่ความพยายามและฝึกซ้ำไม่หยุดย่อนหาก 1,000 ครายังไม่ดีพอก็จงฝึก 10,000 คราหาก 10,000 ครายังไม่ได้เรื่องก็จงฝึกนับ 10,000 ครา การขยับซ้ำๆนับหมื่นแสนครั้งเป็นเรื่องน่าเบื่อหน่ายและผลาญพลังจิตวิญญาณอย่างยิ่งความรู้สึกบีบคั้นนี้ประดุจคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนมา3 วัน 3 คืนเป็นบททดสอบความอดทนและจิตใจที่ดื้อรั้นอย่างแท้จริง หลินหมิงฝึกปรือต่อเนื่องเพียง2 วันดวงตาของเขาก็แดงก่ำปานโลหิตเมื่อเขาหยุดพักก็พบว่าตนเองแทบไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะยกจอกน้ำข้าใช้เคล็ดวิชาจิตข่มขวัญอีกทั้งยังใช้โอ๊ตช่วยคลายความเหนื่อยล้าและฟื้นฟูพลังวิญญาณแล้ว ทว่าผลที่ได้ยังเป็นเช่นนี้ความยากของอัคระสลักโอ๊ตนั้นสูงกว่าอัคระสลักวัตถุหลายเท่าตัวนัก พรุ่งนี้จะเป็นวันรายงานตัวเข้าสำนักยุทธเจ็ดประสานดูเหมือนข้าคงไม่อาจสร้างอัคระสลักโอสถให้เสร็จทันก่อนเข้าสำนักได้ นับแต่การทดสอบสิ้นสุดจนถึงวันรายงานตัวอย่างเป็นทางการมีเวลาพักผ่อนเพียง3 วันพรุ่งนี้เขาต้องไปรายงานตัวที่ตำหนักพระสุธาแห่งสำนักยุทธเจ็ดประสาน นักสู้แห่งตำหนักพสุธามีโอกาสท้าชิงสิทธิ์แห่งตำหนักนภาได้มาถึงขอบเขตฝึกกายขั้นที่ 4 เปลี่ยนเส้นเอ็นหรือนักสู้บางคนอยู่จุดสูงสุดของขั้นที่ 3 แต่มีกรณีพิเศษก็อาจได้รับสิทธิท้าชิงเช่นกัน ทว่าด้วยพลังของหลินหมิงในยามนี้เขายังขาดคุณสมบัติที่จะก้าวเข้าสู่ตำหนักนภาอยู่อีกมาก เช้าวันรุ่งขึ้นเหล่าศิษย์แห่งตำหนักพสุธามารวมตัวกันที่หุบเขาหลังสำนักชายร่างสูงใหญ่ผิวกายกร้านแดดผมสีแดงเพลิงและไม่สวมเสื้อเดินเข้ามาเบื้องหน้าทุกคนร้อมดาบดำเล่มโตพาดบ่า เขากวาดสายตามองเยาวชนทุกคนก่อนจะเอ่ยปากว่า นับแต่วันนี้ไปพวกเจ้าทุกคนคือศิษย์แห่งตำหนักพสุธาของสำนักยุทธเจ็ดประสานอย่างเป็นทางการ ข้าคืออาจารย์ของพวกเจ้า นามของข้าคือหงซีหรือจะเรียกว่าครูฝึกหงก็ได้ ครานี้มีเจ้าพวกโง่ที่ผ่านการทดสอบเข้ามาได้53คน แต่ที่ยืนอยู่ตรงนี้มีเพียง20คนเท่านั้นที่มีคุณสมบัติเพียงพอจะเข้าสู่ตำหนักพสุธา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเจ้าล้วนเป็นยอดอัจฉริยะ ข้าหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่จงอย่าคิดว่าเมื่อเข้าสู่ตำหนักพสุธาแล้วเจ้าจะกลายเป็นยอดคนได้โดยปริยายยอดฝีมืออาจดับสิ้นก่อนวัยอันควร อัจฉริยะอาจร่วงหล่นจากสวงสวรรค์มีเพียงผู้ที่ตะเกียกตะกายขึ้นสู่เบื้องบนและรอดพ้นจากพยันตรายเท่านั้นที่จะได้รับการจารึกนามไว้ในประวัติศาสตร์ พวกเจ้าที่อยู่ตำหนักพระสุธาอาจถูกขั้วอำนาจในเมืองเทียนอวินดึงตัวไปพวกเขาจะปรนเปรอเจ้าด้วยเงินทองและนารีรวมถึงสิ่งล่อใจสารพัดแม้พวกเจ้าจะผ่านด่านวิถีแห่งฝันและมีใจรักในมรรคาแห่งยุทธมาแล้วแต่ทว่า แม้แต่หัวใจที่แกร่งกล้าก็อาจถูกกัดกร่อนได้สิ่งเร้าเหล่านี้เปรียบเสมือนหนอนที่คอยทะกินเสื้อผ้าและบั่นทอนปณิธานของพวกเจ้า จงจำไว้ มีเพียงพลังเท่านั้นที่สำคัญที่สุด ที่พวกเขาต้องการดึงตัวเจ้าก็เพราะเจ้ามีพลัง หากไร้ซึ่งพลังเจ้าก็หามีสิ่งใดไม่ ตามข้ามา ชายผมแดงกล่าวจบก็พาคนกลุ่มนั้นมุ่งหน้าลึกเข้าไปในหุบเขาหลังสำนัก อาณาเขตของสำนักยุทธเจ็ดประสานกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งนักเทือกเขาจูทั้งลูกล้วนเป็นพื้นที่ของสำนักในหุบเขาหลังสำนักมีสิ่งปลูกสร้างเพียงไม่กี่แห่ง ตลอดเส้นทางเต็มไปด้วยพฤกษาเขียวขจีโขดหินตระการตาและต้นไม้โบราณที่ดูราวกับมีชีวิตบางครามีน้ำพุไหลผ่านให้ภาพลักษณ์ของวสันตฤดูอันงดงาม หลังเดินมาได้ช่วงเวลาหนึ่งก้านธูปพวกเขาก็มาถึงหน้าผาขนาดยักษ์หน้าผานี้สูงหลายสิบจังหน่วยวัดจีนผิวหน้าผาถูกขัดจนเรียบลื่นเงาวับปานคันช่องบนนั้นมีนามนับไม่ถ้วนถูกจารึกไว้นามที่อยู่บนสุดมีขนาดใหญ่เท่าถังน้ำเขียนไว้ว่าหลิงเซิน นามที่ไล่ลงมามีขนาดเล็กลงเรียงรายเป็นแถวรวมทั้งหมด20แถว หลินหมิงพอจะคาดเดาความหมายของหน้าผานี้ได้เลือนรางและคำพูดของหงซีก็ยืนยันข้อสงสัยของเขาพวกเจ้าเห็นหน้าผานั่นไหมแท้จริงแล้วมันคือภาพลวงตานามที่อยู่บนนั้นจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นี่คือศิลาจัดอันดับแห่งสำนักยุทธเจ็ดประสานมันรวมนามของทุกคนจากตำหนักพระสุธาและตำหนักหนักพาเข้าไว้ด้วยกันมีทั้งหมด200กว่านามคนเหล่านี้คือศิษย์พี่ของพวกเจ้า เป็นระบบจัดลำดับจริงๆด้วยหลินหมิงกวาดสายตาไล่ลงมาจากหลิงเซินเขาอ่านไปเรื่อยๆทว่ากลับไม่พบนามของฉินซิ่งเสวียน เหตุใดจึงไม่มีนามของนาง หลินหมิงสงสัยหรือว่าฉินซิ่งเสวียนจะถูกแยกออกไปต่างหากจากศิษย์ตำหนักหนักพา หลินหมิงมองต่อไปครู่หนึ่งดวงตาของเขาก็หดแคบลงเขาพบนามที่คุ้นเคยยิ่งจูเหยียน จูเหยียนอันดับที่39ตำหนักนภาอันดับที่39หลินหมิงสูดลมหายใจลึกเขาต้องใช้เวลานานเพียงใดถึงจะไปถึงจุดนั้นได้ เขามองไล่ลงไปอีกและพบชื่อของตนเองรวมถึงหวังเยี่ยนเฟิงส่วนอีก20คนเหลือในตำหนักพสุธาก็มีชื่อปรากฏอยู่เช่นกันสำหรับผู้อื่นที่มีได้อยู่ในสองตำหนักนี้นามของพวกเขาจะมิถูกจารึกลงบนศิลา ศิลาจัดอันดับจะแสดงเพียงนามของผู้ที่อยู่ในตำหนักหนักพาและตำหนักพสุธาเท่านั้น หงซีกล่าวต่อว่าวิถีแห่งยุทธคือการฟันฝ่าขวากหนาม หากปรารถนาจะอยู่สูงกว่าผู้อื่นเจ้าต้องเหยียบย่ำคนใต้ฝ่าเท้า แผ่นดินนี้ไม่เคยขาดแคลนอัจฉริยะ แต่พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุใดเราจึงคัดเลือกคนกลุ่มใหญ่ที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะเช่นพวกเจ้ามามากมายขนาดนี้ คำถามนี้ทำให้ศิษย์ทุกคนนิ่งไปศิษย์คนหนึ่งเอ่ยว่า ครูฝึกหงการเลือกผู้มีพรสวรรค์ย่อมเป็นการบ่มเพาะและสนับสนุนการฝึกปรือมิใช่หรือขอรับ บ่มเพาะหรือ หงซีหัวเราะลั่นอย่างบ้าคลั่งเจ้ารู้ไหมว่านักฝึกสัตว์เขาฝึกสัตว์ร้ายกันอย่างไร พวกเขามีระบบที่ยอดเยี่ยมที่สุดสัตว์ที่มีคุณสมบัติและศักยภาพดีที่สุดจะถูกเลือกมาเลี้ยงดูพวกมันได้กินเนื้อชั้นดีทุกวันและได้รับการฝึกฝนจากนั้นเขาก็จะจับพวกมันใส่กรงแล้วให้สู้กันเองจากสัตว์นับร้อยที่เริ่มต้นจะเหลือรอดเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือราชาแห่งสัตว์ร้าย พวกเจ้าก็คือสัตว์ในกรงเหล่านั้นบนเส้นทางสู่ความเป็นยอดคอนเจ้าต้องเหยียบย่ำอัจฉริยะนับไม่ถ้วนและก้าวข้ามซากศพของพวกเขาไปดังนั้นเหตุผลที่เราเลือกและรวมอัจฉริยะไว้มากมายมิใช่เพื่อบ่มเพาะพวกเจ้าแต่เพื่อให้พวกเจ้าเข่นฆ่าและต่อสู้กันเอง พวกเจ้าเป็นเพียงหินรองเท้าให้ยอดอัจฉริยะตัวจริงเหยียบขึ้นไปสู่จุดที่สูงกว่าเท่านั้น ไม่มีผู้ที่แกร่งที่สุดมีเพียงผู้ที่แกร่งกว่าเจ้าต้องเลือกว่าจะเป็นผู้ที่เหยียบซากศพปีนขึ้นไปหรือจะเป็นผู้ที่ตายอย่างอนาถและถูกทุกคนหยิบย่ำนี่คือสัจธรรม คำพูดของหงซีแต่ละคำกระแทกใจเหล่าศิษย์ประดุจลูกเหล็กหนักอึ้งมันทำให้ใจของพวกเขาดิ่งวูบลงสู่ก้นบึ้งที่เย็นเยียบอัจฉริยะมิได้มารวมตัวกันเพื่อรับการทนุถนอมแต่มาเพื่อเป็นบันไดให้ยอดคนตัวจริงก้าวเดิน การเปรียบเปรยเรื่องกรงสัตว์ร้ายของหงซีร่างความรู้สึกวิกฤตอย่างรุนแรงในใจศิษย์ทุกคนแม้แต่หลินหมิงยังรู้สึกถึงความพลุ่งพล่านในอก ผู้ที่เหลือรอดคนสุดท้ายคือราชาหลินหมิงกำหมัดแน่นดวงตาเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้อันเข้มข้น ดีมากนี่คือหยกบันทึก20 ชิ้นภายในมีข้อมูลกฎระเบียบและระบบของสำนักยุทธเจ็ดประสานที่พักของพวกเจ้าถูกจัดเตรียมไว้ที่หุบเขาหลังสำนักทุกอย่างระบุไว้ในหยกแล้วแยกย้ายกันได้พรุ่งนี้เราจะเริ่มบทเรียนอย่างเป็นทางการ ชายผมแดงสะบัดมือหยกบันทึก20 ชิ้นพุ่งเข้าสู่มือของศิษย์ทุกคนหลินหมิงรับมาและรีบส่งพลังจิตวิญญาณลงไปเพื่อตรวจสอบพิกัดที่พักของตน ข้าจะไปที่พักและจัดแจงทุกอย่างก่อนจากนั้นจะสร้างอักขระสลักโอ๊ตเพื่อเพิ่มพลังวรยุทธโอ๊ตไขกระดูกมังกรทองที่ข้าได้รับคือยาวิเศษที่ช่วยทลายคอขวดหากข้าใช้สลักอักขระลงไปมันย่อมเพียงพอจะทำให้ข้าทะลวงสู่ขอบเขตฝึกกายขั้นที่3ได้ ขอบเขตฝึกกายมี6ขั้นฝึกกำลังฝึกผิวหนังเนื้อฝึกอวัยวะภายในเปลี่ยนเส้นเอ็นล้อมกระดูกและรวมชีพจร แต่ละขั้นห่างชั้นกันราวฟ้ากับดินการจะทะลวงผ่านแต่ละขั้นย่อมต้องใช้เวลานานหลินหมิงเพิ่งก้าวเข้าสู่ขั้นที่2ได้เพียงเดือนเศษเขารู้ดีว่าการทะลวงขั้นในเวลาอันสั้นมิใช่เรื่องง่าย ทว่าในเมื่อมียาชั้นเลิศผนวกกับอานุภาพของอักขระสลักโอ๊ตการทะลวงขั้นก็มิใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หลินหมิง ขณะที่หลินหมิงกำลังครุ่นคิดเขาก็ได้ยินเสียงเรียกอันดังสนั่นเมื่อหันไปมองก็พบชายหนุ่มในชุดขาวขลิบทองยืนห่างออกไป19ดวงตาคู่นั้นจ้องมองเขาด้วยความเคียดแค้น คนผู้นี้คือหวังเยี่ยนเฟิงในการสอบเข้าสำนักยุทธเจ็ดประสานหวังเยี่ยนเฟิงชิงชังหลินหมิงที่แย่งชิงอันดับหนึ่งและโอ๊ตงูทองชาติของเขาไปนี่คือความอัปยศครั้งใหญ่ของหวังเยี่ยนเฟิงและสำหรับเขาต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดก็คือหลินหมิง หลินหมิงผู้นี้คือหนามยอกออกที่เขาต้องกำจัดทิ้งให้ได้ โอ๊ต2 เม็ดนั่นเจ้ากินมันไปหรือยัง หวังเยี่ยนเฟิงเอ่ยถามด้วยเสียงเย็นชาพร้อมขบฟันแน่น จะกินหรือไม่กินและมันเกี่ยวอะไรกับเจ้า หลินหมิงตอบกลับอย่างเรียบเฉยโอ๊ต2 เม็ดนั้นล้ำค่ามหาศาลแต่เขาไม่กังวลว่าใครจะกล้ามาชิงวิ่งราวในอาณาจักรเทียนอวินสำนักยุทธเจ็ดประสานคือตัวตนที่อยู่เหนือมวลมนุษย์มีพลังอำนาจและปูมหลังที่ยากจะหยั่งถึง ในเมื่อสำนักมอบรางวัลให้แล้วย่อมไม่มีใครกล้าบังอาจมาแย่งชิง ข้ารู้ว่าเจ้ายังไม่ได้กินโอ๊ต2 เม็ดนั่นมีฤทธิ์รุนแรงและอันตรายเกินไปร่างกายของเจ้ามิอาจรับไหว หลินหมิงเจ้าเป็นเพียงคนมีพรสวรรค์ระดับ3ขั้นกลางจงรู้ตัวเสียว่าด้วยพรสวรรค์เช่นเจ้าโอ๊ตทั้งสองโดยเฉพาะโอ๊ตไขกระดูกมังกรทองจะสูญเปล่าไปเปล่าๆอย่างมากเจ้าก็ดูดซับมันได้เพียง1 ใน 10ส่วนการที่เจ้ากินมันลงไปคือการสิ้นเปลืองอย่างถึงที่สุด หลินหมิงขมวดคิ้วเจ้าต้องการจะสื่ออะไร ข้าต้องการซื้อโอ๊ตไขกระดูกมังกรทองของเจ้า หลินหมิงยิ้มเยาะเขาไม่คิดว่าหวังเยี่ยนเฟิงจะกล่าววาจาที่น่าขันเช่นนี้ออกมามันช่างชวนหัวเราะสิ้นดีเจ้าล้อเล่นหรือ คิดว่าข้าจะขายให้เจ้างั้นหรือ อย่าเพิ่งปฏิเสธฟังเงื่อนไขของข้าก่อน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฝ่าวิถีเซียนยุทธ